สวัสดีนะคะ สวัสดีพ่อแม่พี่น้องทุกคนนะคะ วันนี้มาพบกับเจนจ้านะคะ พาพบกับบอนสีตัวนี้ตัวใหม่ล่าสุด ของเราเลยนะคะนี่ ตัวนี้มีชื่อว่าเจ้ากรุงอังวะนะคะ เป็นตัวใหม่ เนื่องด้วยเจ้ากรุงอังวะตัวเก่าคือเขาจะไม่มีแข้ง นะเมื่อคืนฝนตก นี่นะคะ ลักษณะของเขาดูลักษณะใบคล้ายๆกับหงสุวรรณนะคะ เจ้าของเก่าเจ้าของเดิมเขาน่าจะ เพาะพันธุ์หรือ มันน่าจะมีการแผงมาจากพวกหงสุวรรณนะคะ ดูลักษณะใบ คล้ายๆกับหงสุวรรณนะคะ บอนกาบก็จะมีแข้งแบบนี้คือนี่คือสัญลักษณ์ของเขาเลย บอนกาบทุกตัวจะมีแข้งนะคะ แข้งแบบนี้ เป็นบอนสวยๆอันนี้ก็ โดนไก่จิก <laughs> มันเป็น ศัตรูของบอนชนิดหนึ่ง เนื่องด้วยไก่ชอบมาจิกบอนนะคะ เห็นของสวยๆงามๆเขาก็จะมาจิกนะคะ นี่ก้านของเขา สีเขียว ก้านเขียว บอนที่มีแข้งก้านจะไม่กลมเหมือนบอนทั่วๆไปนะคะ ที่ไม่มีแข้ง มันจะแตกต่างกับต้นอื่น ก้านจะเป็นแบนๆแบบนี้เลยนะคะ สวยค่ะ เป็นบอนสวยน่าเก็บอีกตัวหนึ่งนะคะ แต่ไม่ใช่ไม่ใช่บอนเก่า ไม่ใช่บอนหายาก ไม่ใช่บอนโบราณนะ เป็นบอนที่เรา ผสมขึ้นมาใหม่เรื่อยๆนะคะ ตามสีสันและตามวิวัฒนาการของเขานะคะ นี่บ้านใครยังไม่มีอยากหามาเก็บไว้ก็ เชิญตัวนี้ได้เลยนะคะ เจ้ากรุงอังวะนะคะ ตัวใหม่มีแข้งด้วยนะคะ โอเคค่ะ วันนี้ก็พอรู้จักกับบอนเจ้ากรุงอังวะกันพอ ประมาณนึงแล้วนะคะ ใครมี บอนตัวไหนสงสัยไม่แน่ใจชื่อก็สามารถทักแชทมาถามกันได้ตลอดเวลานะคะ ถ้าว่างตอบก็จะตอบทันทีนะคะ ถ้าไม่ว่างก็ถ้าเห็นตอนไหนก็จะตอบกลับตอนนั้นนะคะ วันนี้ก็ขอตัวก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ